สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Growtopia Thai Channel และก็พบกับผมโบ๊ทเช่นเคยนะครับ ในที่สุดนะครับ การ Update ที่ผมรอคอยมันก็มาถึงสักทีนะครับ นั่นก็คือ Slot Backpack ได้มีการ Update ครั้งใหม่นะครับ จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เป็น สามร้อยเก้าสิบหก นะครับ ก็คือเป็นการ Update ที่แบบผมคิดว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ ไม่นึกว่ามันจะมีการ Update แบบนี้นะครับ ผมและชอบมันมากเลยครับ การ Update ครั้งนี้ ก็เป็นการ Update ประจำเดือนเมษายนนะครับ ในปีนี้นะครับ นั่นก็คือปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ผมก็มี หนึ่งร้อยเก้าสิบหก backpack ยังไม่ได้อัปเกรดแต่อย่างใดนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาอัปเกรดอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ปรับปรุงคุณภาพของเกมให้ดีขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าดียังไงนะครับ บั๊กเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวก็คงมีการ แก้ไขอีกนั่นแหละครับ ก็คือมันไม่เสถียรนะครับ มีการบั๊กหลายอย่างนะครับ เช่นโยโย่ซุดนะครับ ก็ iotm ผมจะไม่ได้รีวิวนะครับ ก็มีช่องอื่นรีวิวอยู่นะครับ ก็สามารถไปหาดูได้นะครับ สิ่งที่ผมจะมาโฟกัสวันนี้ก็คือ การอัปเกรด backpack นะครับ ทำไมต้องมีการอัปเกรดอ่า หลายๆคนยังไม่รู้สินะครับสำหรับมือใหม่ นั่นก็คือ ถ้าแบบคุณเล่นมานานคุณจะรู้เลยว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก backpack ไม่พอใช้นะครับ คือแบบสิ่งที่เป็นปัญหามานานนะครับ ก็คือการกดซื้อ Rare Seed Pack นะครับ ก็คือ Rare Seed Pack เนี่ย มันจะมี seed มากกว่า สองร้อย seed นะครับทำให้ในตัวเราเนี่ย ที่สามารถอัปเกรด ก็คือแต่ก่อนนะครับ สูงสุดได้แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก backpack นะครับ มันไม่พอนะครับ ก็คือเวลากดซื้อ Rare Seed Pack อยู่ก็ต้องต้อง drop seed ออกก่อนนะครับ ก็คือมันเต็มนะครับ ช่องเก็บของเราไม่พอนะครับ Rare Seed Pack นะครับ เป็นปัญหามากนะครับ อัปเกรดครั้งนี้ผมคิดว่าน่าจะพอนะครับ จะเป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับในการซื้อ Rare Seed Pack มาขายนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ Small Seed Pack นะครับ เวลาที่ผมจะกดซื้อมาขายแต่ละทีนะครับ ก็คือต้อง drop ของออกก่อนนะครับ เพื่อจะสามารถกดซื้อ Small Seed Pack ได้นะครับ ก็คือ มันมีประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ seed นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ อย่าง ใน Small Seed Pack แต่ก็ ผมก็ต้องแบบ drop ของออกนะครับ เพื่อให้มันเหลือสล็อตพอในการกดซื้อ Small Seed Pack นะครับ เป็นการ Update ที่แบบมีประโยชน์มากนะครับ ผมดีใจมากๆเลยนะครับ ที่แบบมีการ Update แบบนี้มานะครับ รอมานานแล้วครับ ส่วนตัวของผมนะครับ Slot Backpack ผมก็ยังไม่ได้มีการ อัปเกรดแต่อย่างใดนะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบหก Backpack เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนี้นะครับจะมีคำถามมามากมายนะครับ อย่างหนึ่งเลยก็คือจะใช้กี่ gem นะครับในการอัพจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เป็น สามร้อยเก้าสิบหก แน่นอนครับผมไปศึกษาข้อมูลมาอยู่ครับ รู้สึกว่าผมยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันใช่หรือเปล่า หลายๆคนนะครับบอกว่าใช้หนึ่งล้านหกแสน gem นะครับ ก็คือเอาง่ายๆนะครับ มันไม่เกิน สองล้าน gem อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าใครมี gem อยู่ก็อัปเกรดเลยนะครับ ถ้าแบบอยากง่ายๆนะครับ ไม่ฟาร์มก็ไปซื้อ gem ได้ที่ World by Gem นะครับ แต่ก็ระวังโดน scam ด้วยนะครับ ดูดีๆนะครับ เช็ค GoScan ดีๆนะครับ เดี๋ยววันไหนที่ผมจะอัพให้มันเป็น สามร้อยเก้าสิบหก backpack ผมอาจจะมาทำคลิปให้ดูก็ได้นะครับ ก็คือเป็นการอัปเดตใหม่ที่ดีมากนะครับ backpack เพิ่มขึ้นมาตั้งเยอะนะครับ เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง แนะนำให้ทุกคนไปอัปเกรดกันเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ